ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้สมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า เดือนสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือดาวทิพย์คิวปิโดศูนย์รังสีกับ ดาวทิพย์โพไซดอนเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า คบหาสมาคมกับผู้แทนของกลุ่มลัทธิหนึ่ง หมู่คณะหรือกลุ่มลัทธิทางปัญญา ศาสนา ปรัชญาชีวิต อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ อ่านทุกประโยค เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ สิบ องศาราศีธนู ห้าสิบสอง ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วงดีๆ เรื่องโอกาสดีๆของเรากันก่อนเลยนะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวทิพย์คิวปิโดกับดาวทิพย์โพไซดอนเนี่ย center ตรงกลางเรียกว่าจุด midpoint หรือว่าจุดที่มาสู่รังสีนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ค่าองศาที่ สิบ องศาราศีธนู ห้าสิบสอง ลิบดา ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี้ย จะเน้นมาที่ตัวของเรา แล้วก็เป็นจุดที่คุณอาจจะ แสดงเหมือน ความโดดเด่น ความเด่นชัดของเช่น คุณอาจจะทำงานโดดเด่นประสบความสำเร็จ หรือบางคนเช่นบางคนอาจจะทำธุรกิจ ของตัวเองส่วนตัวหรือ รับ งานรับจ็อบรับ งานอย่างที่สอง คุณก็อาจจะมีลูกค้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะขายของได้ หรืออาจจะเป็น มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำแล้วโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่ง จนเป็นที่ สนใจของลูกค้าอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ทำให้คุณมีโอกาส ที่ดีกว่าคนอื่น หรือบางคนอาจจะทำงานอยู่ในองค์กรกินเงินเดือน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะ แสดงผลงานบางอย่างที่ เข้าตาลูกค้าเข้าตา หน่วยงานองค์กรของคุณทำให้คุณอาจจะแบบ เหมือน มีความเป็นผู้นำหรือต้องรับผิดชอบบางอย่างที่ เป็นเหมือนสภาวะที่หัวหน้า หรือคนที่ต้องรับผิดชอบ เรื่องราวต่างๆที่ ที่องค์กรหรือลูกค้าให้ความสำคัญกับตัวของคุณ เหมือนราศีสิงห์ก็เหมือนแบบภาวะความเป็นผู้นำ ความโดดเด่น การแข่งขัน ก็คือคุณก็จะมีเหมือนแบบ เรียกว่า เหมือน เหมือนมีความโดดเด่นที่ ที่คนเขาจะเอ่อมาพุ่งเป้ามาที่ตัวคุณน่ะ ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออ ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข่ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ คราวนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึง ด้านดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความรัก สำหรับคนที่ไม่ต้องการความรัก คุณเวลาผมพูดเรื่องความรัก คุณก็ อาจจะแบบ เปลี่ยนคำว่าความรักเนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องของงาน เรื่องของเงิน ในทางกลับกันก็คือว่า เอ่อ คนที่ต้องการเรื่องความรักเวลาพูดเรื่องงานเรื่องเงิน คุณมีเงินเยอะอยู่แล้ว งานโอเค คุณก็เปลี่ยนคำว่างานเป็นเรื่องความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังมากขึ้น ทีนี้ที่เป็นด้านดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก ก็สามารถที่จะ อธิบายได้ว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณจะมีในเรื่องของ ความโดดเด่นบางอย่างที่คุณใช้ การติดต่อ เหมือนคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราได้ใช้สติปัญญาหรือว่าแก้ปัญหาบางอย่างของอิทธิพลของดาวทิพย์โพไซดอน ปัญญาของของการเรื่องของการติดต่อ อาจจะมีคนมาติดต่อกับคุณแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณถูกใจว่าคิวปิโดมันก็เหมือนเอ่อเรื่องของดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรัก แล้วก็มีจุดเจ้าตา Ascendant โคจรเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ เอ้ยโทษที อยู่ในราศีธนูของคุณ ซึ่ง Ascendant เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาราศีธนู สามสี่สัปดาห์ อันนี้อยู่พิกัดของเอ่อราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อชาวต่างชาติ การติดต่อต่างประเทศ สิ่งที่ตัวเราอาจจะแบบว่า ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน คือเหมือน อาจจะเป็นเรื่องการติดต่อทางโลกออนไลน์อย่างเงี้ย ก็สามารถที่ทำให้คุณได้ พบเจอของที่คุณถูกใจอิทธิพล ดาวทิพย์ เอ่อ ปคานุษที่ติดกับจุดเจ้าตา Ascendant ก็คือคุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจ คนที่ให้ความรักความอบอุ่นของคุณกับคุณนะนะ เพราะว่า Ascendant นี้อยู่เรือนชะตาที่สิบเอ็ดแล้วมีดาว ทิพย์โคโนสอยู่ด้วยก็คือคนที่ เราคาดหวังหรือว่าเขาอาจจะหยิบยื่นบางอย่างที่มัน เป็นความรู้สึกที่ที่ดี สำหรับคุณนะณช่วงนั้น นะ นี่ก็จะเป็นในด้านบวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่ามีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึงภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คืออยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้นะครับ คราวนี้เนี่ยดาวจะมีสองด้าน ผมจะอธิบายด้านลบ ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของงานที่แย่ๆ คือจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยอยู่ที่ของราศีสิงห์ ก็สามารถแปลว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะเจอกับสิ่งที่คุณจะต้องทำงานที่เหน็ดเหนื่อยด้วยสติปัญญา เพราะว่าดาวทิพย์วาคนุสเนี่ย มันเหมือนแบบคุณจะต้องแก้ปัญหาบางอย่างที่คุณไม่สามารถต้านทานได้ แล้วคุณก็ต้องทำ ประมาณว่าคุณอาจจะไปเจอลูกค้าจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น แต่คุณก็หนีไม่ได้ หรือคุณอาจจะแบบไปเจอแบบงานเสร็จแล้วจ่ายจ่ายตังค์ไม่ครบ แต่คุณก็ต้องทนอาจจะจ่ายมาครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะไปเจองานที่คุณคิดว่าเขาอยากให้คุณทำ แต่คุณบอกว่าเออเดี๋ยวยังทำไม่ได้เพราะคุณติดงาน รออีกอาทิตย์หนึ่ง พออีกอาทิตย์หนึ่งคุณไป เขาอาจจะบอกไม่เอาคุณแล้ว เพราะว่าคุณช้าอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสเขาจะให้งานคุณทำ คุณติดงานอยู่อาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะบอกว่าเออพี่เนี่ยหนูต้องเคลียร์งานเก่าอยู่ หนูหนูคนรับผิดชอบนะ หนูก็จะแบ่งเวลาไปทำงานให้พี่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานที่เสร็จทันเดือนนี้แน่นอนนะ ไม่ต้องกังวลนะพี่นะ แล้วคุณก็เข้าไปวางยาไว้ ไม่ให้ใครมาทำงานคุณ เพราะเขาอาจจะแอบไปติดต่อคนอื่น เอามาดูที่ว่าเออทำหน้าที่แทนคุณได้ไหม คุณก็อาจจะแบบเสียโอกาสถ้าคุณไม่วางยาหรือว่าไม่วางหมาก ไม่ให้ใครมาทำงานแทนคุณ อันนี้ผมก็เลยมาพูดเพื่อรักษาผลประโยชน์ของคุณ หรือบางครั้งเนี่ยในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างเนี่ย คุณอาจจะต้องเขียนสัญญาให้ดี เพราะว่าดาวที่โพไซดอนอยู่ในเรือนตาที่สาม เรือนตาที่สามก็คือเรื่องเอกสารสัญญาการเจรจากัน การเจรจาบางอย่างที่คุณจะต้องตกลง คือ คือแบบเหมือนแบบ เราจะต้องตกลงแบบ เออเหมือนเหมือนเรียกว่าคุยกันให้เข้าใจก่อนว่า ทำตรงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายเงินยังไง แล้ว งานออกไปลูกค้าโอเคไหม องค์กรคุณโอเคไหม อะไรมาเนี้ย หนูทำได้แค่นี้นะ มันไม่ได้ร้อยนะ มันได้แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรว่าไป เพราะว่ามันติดปัญหาอะไรคุณอธิบายเขา อันนี้ก็จะเป็นแบบ ด้านลบ เอ่อ เรื่องของงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในด้านลบเรื่องของความรัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ ตีความหมายได้ว่า ช่วงนั้นเนี่ย ความรักของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกสูญสลายบางอย่าง เพราะว่า เออ ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ย ก็อยู่ตรง เอ่อ ราศีมีนนี่คือเส้นแบ่ง เส้นแบ่งราศี ซึ่งราศีมีนเนี่ย ก็คือดาวเนปจูน เนปจูนก็คือด้านลบก็คือสูญสลายการหลอกลวง ฉะนั้นคุณก็ต้องระวัง เช่น เขานัดคุณก็อาจจะไม่มา คุณก็ไม่ต้องไปแบบ ไปจี้จุดว่าทำไมมาไม่มาหรืออะไร พูดจนรำคาญหรือแบบ เออ งั้นเราเลิกกันอะไรประมาณเนี้ย คุณโดยเฉพาะการเลิกกันเนี่ย คุณไม่ต้องไปพูด เพราะว่าดาวทิพย์คิวปิโดมันแปลว่าความรัก แล้วมันอยู่พิกัดของราศีมีนคือเนปจูนมันก็คือสูญสลายอยู่แล้ว แล้วมีจุดเจ้าตายแอสนั้นมาอยู่ด้วย คุณอย่าไปพูด เพราะคุณพูดเข้าไปก็อาจจะเลิกกับคุณจริงๆ แล้วเราคุณก็จะมานั่งแบบ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้มานั่งแบบเสียใจรู้งี้จะไม่พูดดีกว่า ฉะนั้นเราจะเปิดโอกาส เขาไม่มามาคุยกับคุณไม่มากินข้าวคุณก็ไม่เป็นไร คือคุณรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ติดงานแต่เขาอาจจะมาไม่ได้เพราะเขา มีบางอย่างแต่คุณก็ไม่ต้องไปจี้จุดเหมือนคุณรู้อยู่แล้วอะแต่คุณก็แกล้งโง่ๆไปแกล้งเซ่อๆอ๋ออ๋อมาไม่ได้อ๋อติดงานเหรอเออได้แต่ในใจรู้แล้วว่าเขาไม่ได้ติดงานหรอก ก็อาจจะไปคุยคนอื่นหรือเขาอาจจะแบบมีบางอย่างที่ คุณก็ต้องหลีตาข้างนึงแล้วก็เออปล่อยปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคือช่วงนั้นโครงสร้างคุณอาจจะแย่ ในการโคจรจริงดาวช่วงนั้น สามวันห้าวันมันอาจจะดีขึ้นอะไรมาเนี่ย คุณก็แบบ ต้องเฉยๆ ทำตัวแบบ เหมือนเราแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้ราว innocent แบบ อ๋อเหรออ๋อมาไม่ได้ติดงานเหรอจริงๆอาจจะไม่ติดงานหรอกคุณก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องไป บอกเลิกบอกอะไร นะอันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะ ก่อนนี้ก็จะเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก